ใกล้วัดไหนไปวัดนั้น รายชื่อเหล่านี้เทวดาได้ฝากมาบอกอาจารย์ไพศาลแสนชัยในนิมิตตั้งแต่ปีพ.ศ. 2548 ซึ่งปัจจุบันพระภิกษุบางรูปได้มรณภาพไปหลายรูปแล้ว แต่ญาติธรรมทุกท่านสามารถไปทำบุญและกราบไหว้รูปภาพหรือรูปปั้นของพระภิกษุผู้ปฏิบัติดีเหล่านี้แทนได้ จังหวัดพิษณุโลก 1. พระปัญญาพิมมุนี หลวงพ่อบุญมี วัดบางระกำ อำเภอบางระกำ 2. พระโสพลปริยติธรรม หลวงพ่อนรงค์ วัดธรรมจักร อำเภอเมือง 3. พระวรยานมุนี หลวงพ่อเชื่อม วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ อำเภอเมือง 4. พระครูวิสุทธิ์บุญโยภาส หลวงพ่อสว่าง วัดศรีวิสุทธาราม อำเภอเมือง 5. พระครูประสาทธรรมวัฒน์ หลวงพ่อแจ่ม วัดอรัญญิก อำเภอเมือง 6. พระครูพิทักษ์ชัยสิทธิ์ หลวงพ่อจง วัดพระขาวชัยสิทธิ์ อำเภอเมือง 7. พระครูอนุโยคศาสนกิจ หลวงพ่อช้อน วัดน้ำดำ อำเภอเมือง 8. พระครูวิสารวรคุณ หลวงพ่อกระแส วัดป่าแดง ตำบลชาติการ อำเภอชาติการ 9. พระครูบวรศาสนกิจ หลวงพ่อประยูร วัดนาตาจูม ตำบลชาติการ อำเภอชาติการ 10. พระครูอนุรักษ์กิติสาร หลวงพ่อบุญไกร วัดหัวร้อง อำเภอนครไทย 11. พระครูสถิตรัตนากร หลวงพ่อแก้ว วัดบ้านมุง อำเภอเนินมะปราง 12. พระครูโสพลโสติธรรม หลวงพ่อสวัสดิ์ วัดวังไสย้อย อำเภอเนินมะปราง 13. พระครูปุณณกิจจาการ หลวงพ่ออ่อนสา วัดครั่ง ตำบลชมพู อำเภอเนินมะปราง 14. พระครูสุนทรกิติรัตน์ หลวงพ่อประยูร วัดห้วยแก้ว อำเภอบางกระทุ่ม 15. พระครูญาณประพัฒน์ หลวงพ่อพยุง วัดท่านา ตำบลไผ่ล้อม อำเภอบางกระทุ่ม 16. พระครูสิริสุทธิคุณ หลวงพ่อมงคล วัดสิริสุทธาวาส ตำบลบ้านไร่ อำเภอบางกระทุ่ม 17 พระครูวิบูลย์ธรรมโชติหลวงพ่อบุญสม วัดสามเรือง อำเภอบางกระทุ่ม 18 พระครูพิทักษ์พรหมคุณ หลวงพ่อสม วัดพรหมเกศร อำเภอบางระกำ 19 พระครูพันธนาวิมุตติ หลวงพ่อละไม วัดหนองนา ตำบลพันเสา อำเภอบางระกำ 20 พระครูพุทธิสารคุณ หลวงพ่อชุ่ม วัดกระทุ่มยอดน้ำ อำเภอบางระกำ 21 พระครูวิธานวุฒิคุณ หลวงพ่อพวง วัดกระทุ่มยอดน้ำ อำเภอบางระกำ 22 พระครูสถิตวีรธรรม หลวงพ่อบุญรอด วัดสันติกาวาส อำเภอพรหมพิราบ 23 พระครูพิมลสารสกิจ หลวงพ่อม่อม วัดย่านขาด อำเภอพรหมพิราบ 24 พระครูนิวิตบุญสาร หลวงพ่อทองด้วง วัดทุ่งตาเปรี้ยว อำเภอพรหมพิราบ 25 พระครูไพโรธวรคุณ หลวงพ่ออ่อน วัดคลองมะเกลือ อำเภอพรหมพิราบ 26 พระครูสิริโสพล หลวงพ่อประทวน วัดศรีโสพล อำเภอวังทอง 27 พระครูโสพลเขมาภิวัฒน์หลวงพ่อประธาน วัดวังกระขอน อำเภอวังทอง 28 พระครูสุวรรณธรรมาภรณ์หลวงพ่อวาว วัดบางสะพาน ตำบลวังทอง อำเภอวังทอง 29 พระครูสุวรรณวราภรณ์หลวงพ่อทองหล่อ วัดวังทองวราราม อำเภอวังทอง 30 พระครูคัมภีร์ญาณประยุทธ์ หลวงพ่อผัด วัดวังน้ำใส ตำบลแม่ระกา อำเภอวังทอง 31 พระครูอุดมวรธรรม หลวงพ่อสุด วัดคอนเป็ด อำเภอวังทอง 32 พระครูประยุทธ์ธรรมกิจ หลวงพ่อกิตติพงศ์ วัดโบสถ์ อำเภอวัดโบสถ์ 33 พระครูประพัฒน์ธรรมคุณ หลวงพ่อกล่ำ วัดหน้าพระธาตุ อำเภอนครไทย 34 พระครูวินิตศรีละขันธ์ หลวงพ่อนิ่ม วัดหน้าพระธาตุ อำเภอนครไทย 35 พระครูวัชระธรรมโมไทย หลวงพ่อสันดร วัดวชิรธรรมาวาส อำเภอวังทอง 36 พระครูปัญญาคุณโกวิท หลวงพ่อคำภู วัดป่าเลไล อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี 1. พระเทพสุวรรณมุนี หลวงพ่อบุญรวม วัดมหาธาตุ อำเภอเมือง 2. พระครูประสิทธิ์วชิรสาร หลวงพ่อรวม วัดยาง อำเภอเมือง 3. พระครูญาณวิสุทธิ์หลวงพ่อเสน่ห์วัดคงคารามอำเภอเมือง 4. พระครูสุคนธวัชราธรหลวงพ่อหอมวัดไตรโลกตำบลท่ารามอำเภอเมือง 5. พระครูอโศกธรรมสารหลวงพ่อเสียงวัดสะอินตำบลคลองกระแซงอำเภอเมือง 6. พระครูชินวัชรวิสุทธิ์หลวงพ่อเพิ่มวัดแก่นเหล็กตำบลคลองกระแซงอำเภอเมือง 7. พระครูศิลป์พัฒนานุโยคหลวงพ่อบุญชูวัดบันไดทองตำบลบ้านทุ่มอำเภอเมือง 8. พระครูวัชระโพธิคุณหลวงพ่อริ่งวัดลาดโพอำเภอเมือง 9. พระครูวชิระสุขารมหลวงพ่อยังวัดหาดเจ้าสำราญอำเภอเมือง 10. พระสุธีวัชโรดมหลวงพ่อแคล้ววัดมหาธาตุอำเภอเมือง 11. พระราชสารสุธีหลวงพ่อเอื้อมวัดสนามพรามอำเภอเมือง 12. พระกิตติสารกวีหลวงพ่อจุชาวัดมหาสมณารามอำเภอเมือง 13. พระครูโสพลวัชราภรณ์หลวงพ่อเอื้อนวัดเขาทะโมนอำเภอบ้านลาด 14. พระครูวัชรธรรมวิโรธหลวงพ่อเอื้อนวัดตำรุตำบลตำรุอำเภอบ้านลาด 15. พระครูประดิษฐ์วัชรการหลวงพ่อบุญมาวัดหาดทรายตำบลท่าแสนอำเภอบ้านลาด 16. พระครูวิบูลย์วชิรการหลวงพ่อเปลื้องวัดหนองแคอำเภอบ้านลาด 17. พระครูโสพลพัชรธรรมหลวงพ่อเย็นวัดวังยางอำเภอเขาย้อย 18. พระครูภาวนาวิริยาจารย์หลวงพ่อสุธรรมวัดเขาพระอำเภอเขาย้อย 19. พระครูศีลสุนทรหลวงพ่อทองดีวัดกุญชรวชิรารามอำเภอเขาย้อย 20. พระครูภาวนาประสิทธิ์หลวงพ่อสวนวัดสวนโมกอำเภอเขาย้อย 21. พระครูวชิรกิจโสพลหลวงพ่อประสบวัดเขาตะเคราอำเภอบ้านแหลม 22. พระครูพัชรคุณาธรหลวงพ่อสิริวัดลักษณารามอำเภอบ้านแหลม 23. พระครูโสภิตวชิรกิจหลวงพ่อสงวนวัดบางลำพูตำบลบางครกอำเภอบ้านแหลม 24. พระครูโสพลวัชรธรรมหลวงพ่อกิตติวัดต้นสนอำเภอบ้านแหลม 25. พระครูวชิรวุฒิกรหลวงพ่อเกิดวัดบางขุนไทรอำเภอบ้านแหลม 26. พระครูสุนทรวชิรเวชหลวงพ่อจางวัดเขื่อนเพชรอำเภอท่ายาง 27 พระครูวิบูลย์พัชราภรณ์หลวงพ่อบุญเลี่ยม วัดวิบูลย์ประชาสรรค์ตำบลท่ายาง อำเภอท่ายาง 28 พระครูสิริพัชรศาสตร์ หลวงพ่อทองเลื่อน วัดพระพุทธบาทเขาลูกช้าง ตำบลท่าไม้รวก อำเภอท่ายาง 29 พระครูปริยติยานุโยค หลวงพ่อหวน วัดนิคมวชิราราม อำเภอชะอำ 30 พระครูพิพิธพัชรโรภาส หลวงพ่อเหวียน วัดหนองเผาถ่าน ตำบลเขาใหญ่ อำเภอชะอำ 31 พระครูพินิจสมณคุณ หลวงพ่อทองหล่อ วัดหนองศาลา ตำบลหนองศาลา อำเภอชะอำ 32 พระครูญาณพิรัตน์ หลวงพ่อซ้อน วัดหนองแจง อำเภอชะอำ 33 พระครูวชิระคุณารักษ์ หลวงพ่อม่วง วัดไสย้อย อำเภอชะอำ 34 พระครูบรรพตประชาวลัย หลวงพ่อหมี วัดหนองยาปล้อง อำเภอหนองยาปล้อง 35 พระครูธรรมรัตนพิรม หลวงพ่อพริม วัดพุพลู อำเภอหนองยาปล้อง 36 พระครูเกษมวัชราธร หลวงพ่อภัย วัดเนรัญชราราม อำเภอชะอำ 37 พระครูวิทิตสมาจารย์ หลวงพ่อผล วัดสหธรรมิการาม อำเภอท่ายาง 38 พระครูวัชระธรรมสาร หลวงพ่อบัว วัดทรงธรรม อำเภอเขาย้อย 39 พระครูสิริธรรมโชติ หลวงพ่อรุ่ง วัดอุทัยโพธาราม อำเภอเมือง 40 พระครูถาวรพัชรคุณ หลวงพ่อบุญพา วัดนาค ตำบลท่าราบ อำเภอเมือง 41 พระครูวินัยพัชรกิจ หลวงพ่ออุ่น วัดตาลกง ตำบลมาบปลาเขา อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบูรณ์ 1. พระศรีพัชโรดม หลวงพ่อสุรินทร์ วัดมหาธาตุ อำเภอเมือง 2. พระเทพรัตนดีลก หลวงพ่อชลอ วัดเพชรวราราม อำเภอเมือง 3. พระปริยัติพัชราภรณ์ หลวงพ่อสุพจน์ วัดไพรสนศักดาราม อำเภอหล่มสัก 4. พระครูพัชรธรรมโสภิต หลวงพ่อชูชาติ วัดมหาธาตุ อำเภอเมือง 5. พระครูวิชัยพัชรกิจ หลวงพ่อสงวน วัดไตรภูมิ อำเภอเมือง 6. พระครูวินัยพัชรสิทธิ์ หลวงพ่ออ่อนจันทร์ วัดเทพสโมสร ตำบลท่าพล อำเภอเมือง 7. พระครูพิสารพัชรธรรม หลวงพ่อสมหมาย วัดยาวีเหนือ ตำบลวังชมพู อำเภอเมือง 8. พระครูพัชรญาณโสภิต หลวงพ่อนับ วัดอรุณยาศรี ตำบลหล่มสัก อำเภอหล่มสัก 9. พระครูพัชรญาณคุณ หลวงพ่อโหนน วัดโพเย็น ตำบลทุ่งน้ำเต้า อำเภอหล่มสัก 10. พระครูพัชระมงคลญาณ หลวงพ่อบุญมี วัดใหม่ชัยมงคล อำเภอหล่มสัก 11. พระครูวัชระวรนาถ หลวงพ่อพัด วัดศรีทอง อำเภอหล่มสัก 12. พระครูอนุรักษ์พัชรธรรม หลวงพ่อน้อย วัดสระเกต อำเภอหล่มเก่า 13. พระครูสิริพัชโรดม หลวงพ่ออุดม วัดศรีฐานปิยาราม อำเภอหล่มเก่า 14. พระครูอดุลพัชราภรณ์ หลวงพ่ออัมพา วัดประชานิมิตร อำเภอวิเชียรบุรี 15. พระครูเกษมพัชรกิจ หลวงพ่อน้อย วัดในเรืองศรี อำเภอวิเชียรบุรี 16. พระครูประสิทธิ์พัชรคุณ หลวงพ่อนิยม วัดพุเตยประสิทธิ์ ตำบลพุเตย อำเภอวิเชียรบุรี 17. พระครูเวลิคณารักษ์ หลวงพ่อเงิน วัดน้ำวิ่ง อำเภอหนองไผ่ 18. พระครูโสภิตพัชรคุณ หลวงพ่อปุ่น วัดหนองไผ่พิทยาราม ตำบลกองทูล อำเภอหนองไผ่ 19. พระครูสิริพัชราไสย หลวงพ่อสาย วัดราชสามัคคีธรรม ตำบลนาเฉลียง อำเภอหนองไผ่ 20. พระครูบริรักษ์ชนเขต หลวงพ่อปุ่น วัดไก่เตี้ย อำเภอชนแดน 21. พระครูถาวรพัชรคุณ หลวงพ่อสายบัว วัดจันทราราม ตำบลท่าข้าม อำเภอชนแดน 22. พระครูโอภาสพัชรยาน หลวงพ่อสุดใจ วัดสว่างเนตรดงขุย ตำบลบ้านกล้วย อำเภอชนแดน 23. พระครูอนุรักษ์วาปีพิสัย หลวงพ่ออาคม วัดดาวนิมิตร อำเภอบึงสามพัน 24. พระครูสิริพัชรกร หลวงพ่อสมบัติ วัดซับบอน ตำบลกันจุ อำเภอบึงสามพัน 25. พระครูสิริพัชรคุณ หลวงพ่อศรีนวล วัดสว่างสามัคคี อำเภอศรีเทพ 26. พระครูวิจิตรพัชรคุณ หลวงพ่อทองดี วัดเกาะแก้ววนาราม อำเภอศรีเทพ 27 พระครูเกษมพัชรธรรม หลวงพ่อสุวรรณ วัดทุตังคาราม อำเภอศรีเทพ 28 พระครูพัชรธรรมประสิทธิ์ หลวงพ่อเปลือง วัดสันติวัฒนาราม อำเภอหล่มสัก 29 พระครูโสพลคณาพิทักษ์ หลวงพ่อเปลือง วัดสันติวัฒนาราม อำเภอหล่มสัก 30 พระครูการศรีลานุยุติ หลวงพ่อเคน วัดดอนชัย ตำบลหล่มสัก 31 พระครูอมรธรรมโสพล หลวงพ่อบุญช่วง วัดพุเตยวนาราม อำเภอวิเชียรบุรี 32 พระครูกิตติสารธุราธร หลวงพ่อสม วัดนันทวันพนาราม วัดทรัพย์ชมพู อำเภอหนองไผ่ 33 พระครูปัญญาวรวัฒน์ หลวงพ่อคำพันธ์ วัดวิมุตตาราม อำเภอหนองไผ่ 34 พระครูพัชรกิจจาธร หลวงพ่อสนิท วัดภูเขาดิน อำเภอเมือง 35 หลวงพ่อรวย วัดห้วยตูม อำเภอชนแดน จังหวัดแพร่ 1. พระมหาโพธิ์วงศาจารย์ หลวงพ่อสุจี วัดพระบาทมิ่งเมือง อำเภอเมือง 2. พระครูภัทรธรรมโกศล หลวงพ่อกุศล วัดพระร่วง ตำบลในเวียง อำเภอเมือง 3. พระครูอุดมขันติคุณ หลวงพ่อบุญทัน วัดพระธาตุจอมแจ้ง ตำบลป่าแดง อำเภอเมือง 4. พระครูโกสัยธรรมคณี หลวงพ่อกวน วัดทุ่งกวาว อำเภอเมือง 5. พระครูศรีมงคลชยาภรณ์ หลวงพ่อสำริด วัดชัยมงคล อำเภอเมือง 6. พระครูโอภาสสังฆกิจ หลวงพ่อพุธ วัดทุ่งล้อม ตำบลห้วยม้า อำเภอเมือง 7. พระครูสถิตสารธรรม หลวงพ่อบุญทา วัดป่าแดง อำเภอเมือง 8. พระครูวิมลปัญญาธร หลวงพ่อคำล่า วัดพงสุนันทา ตำบลทุ่งกวาว อำเภอเมือง 9. พระครูสังวรศีลวิมล หลวงพ่อลือ วัดการ้องเหนือ อำเภอเมือง 10. พระครูบวรธรรมกิจ หลวงพ่อนิคม วัดร่องฟอง ตำบลทุ่งโฮง อำเภอเมือง 11. พระครูสิริปัญญาภรณ์ หลวงพ่อผาน วัดช่องลม อำเภอสูงเม่น 12. พระครูสุรีละสังวร หลวงพ่อบุญปั่น วัดศรีสว่าง อำเภอสูงเม่น 13. พระครูวิมลจิตตาคม หลวงพ่อใจมา วัดร่องแดง ตำบลน้ำชำ อำเภอสูงเม่น 14. พระครูธรรมานุรักษ์ หลวงพ่อสวิง วัดสูงเม่น อำเภอสูงเม่น 15 พระครูปัญญาสิริพัฒน์หลวงพ่อบุญสม วัดน้ำชำ อำเภอสูงเม่น 16 พระครูโอภาสธรรมานุยุตหลวงพ่อเปล่ง วัดหนองม่วงไข่ ตำบลแม่คำมี อำเภอร้องกวาง 17 พระครูสถิตธรรมนาถหลวงพ่อเซน วัดตำหนักธรรม อำเภอร้องกวาง 18 พระครูพิบูลธรรมาภิบาล หลวงพ่อจันบาน วัดแม่ยางตาล ตำบลแม่ยาง อำเภอร้องกวาง 19 พระครูสุเวศวรคุณ หลวงพ่อคำมูล วัดศรีดอนมูล อำเภอร้องกวาง 20 พระครูกิติชัยวัฒน์ หลวงพ่อเหลือง วัดวังหม้อ อำเภอร้องกวาง 21 พระครูเกษมรัตนคุณ หลวงพ่อแก้ว วัดศรีดอนมูล อำเภอร้องกวาง 22 พระครูพินิจปัญญากร หลวงพ่อบุญเปง วัดปากจอก ตำบลทุ่งแล้ง 23 พระครูบันทิตานุกูล หลวงพ่อเมธี วัดดงลาน ตำบลบ้านปิน 24 พระครูวิสุทธธรรมธารี หลวงพ่อวิสุทธิ์ วัดกลาง 25 พระครูโกวิทธรรมวิพัฒน์ หลวงพ่อประสิทธิ์ วัดลองลือบุญ 26 พระครูประโชติสิริวัฒน์ หลวงพ่อสมมิตร วัดหนุนใต้ ตำบลบ้านหนุน 27 พระครูไพโรจน์วุฒิกร หลวงพ่อจรัส วัดห้วยไม้ 28 พระครูสิริปุญญวัฒน์ หลวงพ่อปุก วัดศรีคิรินทราราม อำเภอเด่นชัย 29 พระครูวิสารศีลวัฒน์ หลวงพ่อแก้ว วัดเด่นชัย อำเภอเด่นชัย 30 พระครูสุธรรมกิติวงศ์ หลวงพ่อกิติพงศ์ วัดพงป่าหวาย อำเภอเด่นชัย 31 พระครูอดุลรัตนญาณ หลวงพ่อสองเมือง วัดปงสนุก อำเภอวังชิ้น 32 พระครูในศาสตร์สาธร หลวงพ่อสุวรรณ วัดวังขอน อำเภอวังชิ้น 33 พระครูสาธรภัทรยาน หลวงพ่อสวาท วัดวังเบอะ อำเภอวังชิ้น